Okay. Yeah. Yeah. Look. Yeah. Down low.
ตาย
Top. On my way to the bag.
สวยเคียว
Stop.
บนชั้นสองชั้นสองชั้นสองลงมาแล้วลงมาแล้วเคียวหลังเคียว
I ain't get my shot yet, but I'm
One enemy remaining.
Pop. Don't stop. Keep going. I got this mantra in my head and it keep flowing. Pour shots. Keep pouring. It's no
เอาให้ตายดิ
in my head, got no release for it. I see flip.
เฮ้ยยิงให้หน่อยฮะ
I'm a hustler.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตัวนึง
That double shift, this that overtime. I'm on my job, player. You know I was born to grind. It's for my people standing up until they back hurt. It's for my people standing up to get the cash. My minimum wage, niggas and all my cash clerks. Shit I gotta do, but yo, I need the bag first.
อะไรล่ะ
Be way before my bachelors. They fucking with me, yo, they say I need a master.
เฮ้ย ตาย พี่ต้องไปวาง
Must've never
คุ้มกันด้วย
It's a fact word. The system got me on my back.
ฮิวให้
What's the answer?
เฮ้ยอยู่นี่
Down low, up top, on my way to the bag at the bus stop.
เฮ้ย
Some blow, some flop. I ain't get my shot yet, but I'm gon' pop, gon'
อุ้ยเพื่อนโดนเต็มเต็มดากเลย
Keep going. I got this mantra in my head and make me keep flowing. More shots, keep pouring. It's no more vodka in my head, got no
อยู่ไหน
release for it. Fucked up, son, I'm assed out.
สวย
I don't wanna breathe, I just wanna pass out.
มีปะ
Reaping what I sow, that's what I'm doing, cousin.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ร้อยหนึ่ง
I'm moving, cousin. Black
เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้เอ็กป๊อกสวย เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้วางแทน
เราเป็นคนป้องกันเว้ย
โอเควางเสร็จ
How can I shelf you?
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Please help yourself.
เฮ้ยปืนผมหลุด
The way how I be rocking on the beat. I'm a rock star, pussy boy, I rock your ass to sleep. I'm elite from the seasons I spent on my fucking job, and I signed a fucking deal. I just owe that shit to God.
โอ้ย
Ay, down low, up top, on my way to the bag at the bus stop.
One enemy remaining.
Some blow, some flop. I ain't get my shot yet, but I'm gon' pop, gon' pop. Don't stop, keep going. I got this mantra in
เฮ้ยแม็กหมดโหยิงจนหมดเลย ผมยิงจนปืนหมดเลย
Shots, keep pouring. It's no more vodka in my head, got no release for it.
เฮ้ย
ว้าว
เก็บหมดเลยสี่
สี่ตัวว่า
เอมีอุ้ยสไนเป็ดตายเฮ้ยผมตัวจริงด้วย เออ กูโดนบ่อย กูโดนบ่อยมุมเนี้ย
Why you acting different when the camera's on? Why you acting different when the paper long?
มีฮิวไหมไม่มีตัวฮิว
Bad decision got you wishing you could say nah. I said the city, you can get here any day now. On my mama, I'ma move out any way I.
อุ้ยเขาเดินมา
Amazon money, talking so much money I could mess around and buy
มาตั้งแต่เมื่อวานครับ แม่งเอามีดใส่หัวน้องเลย ชอบบูลลี่นะ
I style me.
เอาให้
One enemy remaining.
ได้แล้ว
โอ้ เฮ้ยเจ็ดทางนี้ ตาย
ระวังระวัง
เฮ้ยโยรู้ ตาย เนี่ยมันนาทีโดนแล้วตาย เฮ้ยพี่มาโนไอเปอร์ ตาย
อุ้ยแตก
เอ้ย เอ้ยไม่นะกูรอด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  กูรอดกูรอดไอ้ควาย
โอ๊ยทะลุหันมาไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะน่าเกิน อยากได้ปืน เฮ้ยเอ้ากูยิงทะลุสโมก
ดีเจ
เอาหาย เสียงหลุด เฮ้ยแสดงว่าอยู่ใกล้เศษอะดิอีกตัวหนึ่ง เฮ้เอ้ย หลังเนี่ย ใช่ เฮ้ยได้สกินปิด
One enemy remaining.
ที่แรกซ้าย เฮ้จบ
กูตายแล้ว
I know exactly. One enemy.
มีฮิวปะ
ไม่มีด้วย
เศษอยู่ซ้ายมือเศษอยู่ซ้ายมือ
ไม่มีเศษเต้
เฮเว่นเฮเว่น
One enemy remaining.
สวย มันยิงเป๊ะอะไรขนาดนั้นอะ
Spike planted.
ทำไมเขาโผล่แบบนั้น
อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวตรงท่อทาง
สวย
ไม่ตายโอ้ยิงตัวเดียวกัน อยู่ท้ายอยู่หลัง เฮ้ย
สวยเก่งที่สุดอะครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยทำอะไรอ่ะเมื่อกี้สะบัดเว้ย ตาย
ตรงกลางมีนะเศษเอ้ยเศษน่าจะโดนแต่มันไม่โดนได้ไงวะสวย
ไหลไปไม่ได้นะกลับตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่ ผมพี่ลง
เขา warp เขา warp โยรุ warp
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เจ็บไม่เจ็บไม่หรอ
กำไป
สวย
เฮ้ยรถติดอะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะ รถมันติดอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ เฮ้ยเจ็ดโดดมา
Spike planted.
โอ้พร้อมกันด้วย
One enemy
พี่ต้องแก้
เอ
ความตกพี่
เสียงใครวะ
วางหลังมาหลังมาหลังมา
เอาพี่
วินโดว์สองตัวพี่
ใช่วินโดว์ทางนั้นเลยทางนั้นเลย
โอ้ย
เกือบ
One enemy remaining.
อยู่รู้40พี่40
Down B.
โอ้ยเข้าหัวเลยว่ะ
เข้าหัวไปดิ
โอ้โหไม่ตาย
ยิงช่วยไม่ทัน เฮ้ยเขาไปเก็บบอมแล้ว เฮ้ย อยู่ห้องน้ำ เฮ้ยทะลุ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไม่มองกูเหมือนกัน
เป็นเพื่อนเลย
เฮ้ยเขาชุบกูเหรอขอบคุณ กูโดนรถฆ่าตาย
ทำไม
Last player standing.
โดนนะเจียเรา
บ๊ายบาย
สไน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 ข้างหน้า
Thank you.
Thanks.
หายตัวเลย
30 seconds left.
เฮ้ยต้องเข้าแล้ว
One enemy remaining.
เอาปืนเอาปืน
ตายแล้วเหรอ
อะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ยจริงของจริง
เฮ้ยอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ลึก
เฮ้ยไม่ตาย101
โอ้มันมีคิวจอยอยู่ด้วยอ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว ซ้ายปะซ้าย
ไม่ตาย
โอ้ย
ไปมันไปเอมันไปเอมันไปเอ เคียร์ที่อยู่ตรงนั้นเคียร์
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห119เพราะว่าอยู่หน้าเอ
ขวามือ เออเอาเดียวกูวะ
เฮ้ย แตก พี่เต้ขวามือมีนะ ตรง
จริงว่ะ
พี่ลินไม่ต้องผีแล้วไม่ต้องผีแล้วรอ
เอ้ยจะเป็นอติ
ยังมีหลังด้วยนะไม่มีเลย
เฮ้ย เฮ้ยเกินไป โอ้ ว้าวงงดี เฮ้ยตายไอ้ควายอ่ะ หลอมหลอม ตาย ก็ขวา ไม่มี
กลางสามตัว
โอเค โอ้ย กูกดพิษด้วยซัมวันมิดเหรอ โอ้ยเอา จังหวะ timing โอ้โหไอ้
พี่กลางกับผมตัวนึง
timing เกินไอ้สัส
พี่มีฮิวปะไม่มีด้วยว่ะ
ตาย
ตุยเอวิ่งตุยเอ
Spike down B. Flawless.
Big vibes.
Out of charge.
Look, I'm on my pledge, bitch, I'm decked
วางแล้ววางแล้ว
Won't stop until the cash put they like fall leaves in the backfield.
สวยน้อง
Spike down C.
ไม่สไปได้
Peace, I'm so after.
ตายผมยอมโดนผมยอมโดนผมยอมโดน
มีใน smoke
เฮ้ยมันเห็นผม
smoke เลยเหรอ โอ๊ยเชี่ยกูแตก
โอ้คิวจอนหลังพี่คิวจอนหลัง
Last player standing. 30 seconds
นั่นแหละ
One enemy remaining.
ซอกซอกซอก
Bunched up with the cheese eggs and a dumb face.
ที่เดิม
ติ๊กดีกว่าที่
โอเค
That's
มีหาด้วยนะ
Flower child from the sun rays, but I run fake, I'm punch drunk. My providence, they don't love us. They never treat us like an animal.
Wonder why we on ape shit. Escaping shit, I'm off the cannabis. Middle fingers in tandem, don't
ตาย
with a big smile, young phantom. Hi, mom, I'm on camera. Coming live for the mud.
เฮ้ยอยู่นี่ ตาย
Die young, I leave it on the canvases. Split up some with my better half. Every day like it's a holiday. My shit
จบเฮ้ยได้4คนว่ะโดนระเบิดเหรอ
My shit on dumb plane to the wheels fall. I'm on road rage.
เฮ้ยบอม
บอมตก
โอ้โห
ตายตายจบโอเคสวยเชียว
Hey, fuck the ceiling.
เฮ้ยอยู่สิ
เยอะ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 
I'm in tune with my senses. Kill the tune with my sentence. I've been in the mood, got a feeling.
โอ้
Used to a nigga like me. To the pledge when I said it, no caps, and I'm better till I see black. I'm still
โอ้ไม่ตาย
เฮ้ย
I've been on a run.
ตายเจ็ดตาย
เฮ้ยพี่
มีตรงสไนเปอร์
ฟัง
เข้า
ฟังลึกฟังลึกโอ้โหไม่ใช่122
ไหนวะ
พี่ระวังมันมีชุบนะพี่ระวังมันมีชุบ
วางเลยปะวางเลยปะ
วาง
เขาชุบเจ็ด
ตลาดออก
เดี๋ยวกูดูไม่ถูกวะเนี่ย
เฮ้ยกูเองไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาปล่อยโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่แล้วเอาจริงปะ
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเอ้า
ดูดิ
เฮ้ย
I get money then get low, see what you thinking. Orange label in my hand, that's what I'm drinking. Ever since I dropped top speed, my line's been janky. Wake up to the money, turn me right on.
Last player standing.
เฮ้ย
โอ้ยเอาว่ะก็มาดิวะ
เฮ้ยชุบไป
แต่
เฮ้ย
แรกอ่ะ
ยิงทะลุไม่ได้ว่ะ เออแล้วก็ต้องกดแก้
แก้เลยเอ้า
เฮ้ย
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เออใจนิ่งอ่ะน้องๆ
ตรงนี้ตัวนึง
ในท่อตัวหนึ่ง
ในท่อมันหาย
ตาสุดท้ายแล้วเนี่ย พี่จะไปนอนแล้ว
Spike down. Attacker spawn.
พับจี
เฮ้ยเอาโอ้โหดูเห็นมุมไหม
มันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละผมก็โดน
One enemy remaining.
เฮ้ย
30 seconds.
อีกตัวนึง
เอาอ่ะ
ชุบได้
ใครก็ได้คน
พี่เคียวอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยไม่โดนบูลลี่ เฮ้ยอ้าว ชนะเฉยเลย
Oh, you should run.
โอเคอยู่ตรงนั้นแหละ
ยัดได้
อยู่ขวา
Last player standing.
เสกอยู่ทีนะ
ขวา
ขวาขวาเชียว
ไซเฟอร์มี โอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
เอาว่ะ เกินไป
เข้าสองหัว
วันนะน้องนะ
ทันทันทัน
Clutch.
โอ้โหทันเลยอ่ะแบบพอดีเกิน
นี่ฮะ
เป็นชาวล็อกอยู่
จะโดนล็อกปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีด
ตุย
ไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้ว
ล็อกไว้ล็อกไว้
ตอนแรกก็
เฮ้ยมีเสียงบี
นั่นเสียงกูก็มันหลุดยิงมานัดนึงไม่ใช่เสียงกู
One enemy remaining.
กูกล้ารัดบ้าน
Down B.
อ้าว
Flawless.
ไอ้ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ใช้มีดใส่คนอื่นนะ
ยาวไป
อะไร อะไรอะไรกูได้2 คิวอะไรอะไร
วะน่ะ The fuck
โอ้แม่เจ็บมาก
แต่ ไม่วางไม่วาง
เดี๋ยวมันไม่เท่
เออพี่หลัง
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยโมมี่เอ้ย คุยเหอะ ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งไม่เคยมีใครอยู่มุมอย่างนี้เลยนะปกติมันก็อยู่ตรงเนี้ยสวยฟังเลย เฮ้ยพี่หมวยระวัง พี่หมวยมันยิง
มันยิงไม่โอ้โหแม่งไม่รู้อ่ะชิบหายแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยพี่หมวย เมื่อกี้มันยิงกำแพงพี่หมวย ติดเฮ้ย
อยู่ตรงที่อ่ะ
โอเค
บ้านมันอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ยฮิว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 
เฮ้ย เขามาเขาสแกนมา
โอ้เชี่ย
เฮ้ยโดนแฟดโดนสกินโดนสปูน
โอ้
ไหนอะ
อยู่บนฝั่ง
เฮ้ย
บนไอ้นี่ เออสวย
เฮ้ยเขาโดนแฟดเราโดนแฟด ข้างบน
สวยสวยเหลือเจ็ดตัวเดียว
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างสวย โอ้โหข่าวสวยหมวย
โอ้ยแต่
พี่ขวาขวาใกล้ตัวนึงเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮียทำไมมันไม่โดนวะน่ะ
เฮ้ย มันตียัดหน้ามึง
ติเออมาดิมาดิใครสดวะมาดิ
หลบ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 
หลบหลบใหญ่ โดน
เอาอ่ะ
แพ้ไม่เป็นไรเว้ย
แต่ได้ยิงมัน
แต่เราได้ยิง
เหมือนดอว่ะ
ทำพี่ผมต้องเจ็บ
เฮ้ยนี่ หลอมหลอมน้อง
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อ้าว
อยู่บนท่อ
โอ้ยโอ้โหมันยิงทะลุมาเลยแกคนนึงแก
ข้างหลัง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 
ซ้ายซ้ายนั่นแหละปะเออ
อยู่ เฮ้ยพี่หมวยยิงได้ แก้แก้
แก้แก้
แก้เลย
แก้เลยแก้เลยน้อง
ทัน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 
ทันไม่ทันกูไปแล้วอ่ะ
ทันทันเออ
มันไม่ไปกูไปซีทีแล้ว
ไฟฟีนิกซ์มันไม่แรง
ไม่มีไฟไหนแรงเท่าไฟของพี่ลินแล้ว
เฮ้ยไฟอะไรไฟรา